สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนขอเป็นตัวแทนถ่ายทอดนโยบายทั้งหมด ครบ จุใจจากทีมคณะดร.วิเชียร ชุบไธสง
ผู้สมัครนายกสภาทนายความหมายเลข 3
และกรรมการบริหารสภาทนายความหมายเลข 25-46 ค่ะ
ภายใต้แนวคิดสานงานต่อก่องานเพิ่มเริ่มงานใหม่
เรามาเริ่มกันที่การสานงานต่อนะคะ ด้านแรก ด้านสวัสดิการ
ข้อแรกนะครับ เราได้เตรียมจัดทำระบบการจ่ายเงินค่าตอบแทนทนายความอาสาเป็นรายวัน โดยให้กรรมการบริหารภาคและประธานสภาทนายความจังหวัดสามารถมีส่วนอนุมัติได้เอง
ข้อที่ 2 นะคะ ทีมดร.วิเชียรจะเพิ่มที่นั่งขยายโอกาสให้ทนายความอาสา นั่งให้คำปรึกษาประจำศาลสถานีตำรวจ และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้น
ข้อ 3 เตรียมจัดทำระบบการจ่ายเบี้ยทนายความอาวุโสแบบรายเดือน
4. พัฒนาระบบการจ่ายเงินกองทุนสวัสดิการทุกประเภทให้เป็นผ่านแอปพลิเคชันค่ะ
5. จัดให้มีวันมหกรรมกีฬาทนายความเพื่อยกมาตรฐานการให้บริการชมรมทุกประเภทการกีฬาและการสันทนาการอย่างทั่วถึง
6. จัดหาแหล่งเงินกู้จากสถาบันการเงิน และจัดหาส่วนลดพิเศษที่พัก โรงแรม ร้านอาหาร จัดหาประกันชีวิตกลุ่มเบี้ยถูกผลประโยชน์ตอบแทนสูง ให้ทนายความด้วยความสมัครใจ
ข้อ 7 จ่ายเงินการฌาปนกิจสงเคราะห์แก่ทายาทผู้เสียชีวิต ครบจบไม่มีค้าง
8. ติดตามทวงคืนวิชาชีพทนายความจากการแทรกแซงของหน่วยงานอื่นที่ล่วงล้ำขอบเขตหน้าที่ตามกฎหมาย
ข้อ 9 ผลักดันให้ศาลทำบัญชีทนายขอแรงแบบไม่ยุ่งยากและให้จ่ายเงินรางวัลในอัตราสูงสุด
มาต่อกันด้านวิชาการนะคะ ข้อ 1 พัฒนาต่อยอด อบรม 36 หลักสูตรเพื่อความชำนาญเฉพาะทาง
2. จัดอบรมวิชาการสัญจรทั่วทุกภูมิภาคเพื่อนำคนส่วนน้อยไปบริการทนายความซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ตามแต่ละจังหวัด
3. จัดอบรมวิชาการด้านกฎหมาย ฟรี ให้ทนายความทุกท่านเข้าถึงทั้งระบบออนไลน์และออนไซต์
4. ยกมาตรฐานสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความให้ปราศจากการแทรกแซงการหาผลประโยชน์ส่วนตนหรือพรรคพวก
5. เสนอการแก้กฎหมายที่ล้าสมัย ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ในการประกอบวิชาชีพทนายความและลิดรอนสิทธิของประชาชน
6. จัดทำโครงการทนายความพี่เลี้ยงอย่างต่อเนื่อง
ข้อสุดท้ายนะคะ ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทำ MOU เพื่อการศึกษา วิจัย พัฒนา ต่อยอดการประกอบวิชาชีพทนายความ ด้านเทคโนโลยีนะคะ ข้อที่ 1 ต่อยอดการเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐ โดยพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้ทนายความสามารถเข้าถึงการคัดทะเบียนราษฎรและการคัดเอกสารต่างๆ ที่ใช้ประกอบในการฟ้องคดี โดยสามารถยืนยันตนผ่านแอปพลิเคชัน DOPA Digital ID ของกรมการปกครอง และให้สามารถเชื่อมต่อซิมการ์ดในใบอนุญาตทนายความ เพื่อใช้แทนบัตรประจำตัวประชาชนได้เลย
2. พัฒนาทำระบบเทคโนโลยีเพื่อรองรับการให้บริการผู้ประกอบวิชาชีพทนายความทุกท่าน
สานต่อด้านความโปร่งใส ข้อ 1 ยึดมั่นการบริหารองค์กร ด้วยหลักธรรมาภิบาล
2. ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานขององค์กรให้สอดรับกับบริบทและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
3. พัฒนาคณะกรรมการตรวจสอบภายในองค์กรสภาทนายความ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยยึดหลักสุจริตโปร่งใส เท่าเทียม ตรวจสอบได้
4. พัฒนาระบบการดำเนินคดีมัญญาทนายความ โดยยึดความรวดเร็วและเป็นธรรมพร้อมกลั่นกรองก่อนรับเป็นคดีมัญญาทนายความ
ด้านการมีส่วนร่วม 1. จัดสรรงบประมาณไปยังกรรมการบริหารภาคและประธานสภาทนายความจังหวัด เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์การจัดตั้งสภาทนายความ
2. เปิดช่องทางให้ทนายความใหม่ แจ้งความจำนงในการขอรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความได้ที่สภาทนายความ หรือกรรมการบริหารภาค หรือประธานสภาทนายความจังหวัด
3. จัดตั้งระบบการต่อใบอนุญาตหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น โดยสามารถต่อใบอนุญาตได้ที่กรรมการบริหารภาค หรือประธานสภาทนายความในแต่ละจังหวัด
ด้านการช่วยเหลือประชาชน 1. ให้ความช่วยเหลือกฎหมายแบบเชิงรุกต่อประชาชนที่ยากไร้และไม่ได้รับความเป็นธรรม
2. ให้ความช่วยเหลือกับคดีที่เกิดกับสาธารณะ และเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้
และข้อสุดท้ายเผยแพร่ความรู้กฎหมายแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงสารงานต่อกันไปแล้วเรามาก่องานเพิ่มกันดีกว่านะครับ 1. ส่งเสริมการอบรมเสริมทักษะด้านการดำเนินคดี และที่ปรึกษากฎหมายอย่างเข้มข้นให้ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ 2. ส่งเสริมการศึกษาให้ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความได้เข้าถึงแหล่งอบรมหรือสถาบันการศึกษา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบวิชาชีพ ด้านสุดท้าย ส่งเสริมการจัดหาแหล่งงานให้ทนายความมีโอกาสได้ทำงานในวิชาชีพด้านกฎหมาย
สานงานต่อ ก่องานเพิ่ม ด้านเริ่มงานใหม่ ด้านที่ 1 จัดทำระบบ AI ให้คำปรึกษาแก่ทนายความ เพื่อเข้าถึงแหล่งข้อมูลทางด้านกฎหมาย และการให้บริการของสภาทนายความที่ถูกต้องและรวดเร็ว ด้านที่ 2 จัดทำระบบ AI ให้ทนายความอาสาที่นั่งให้คำปรึกษาประจำส่วนราชการ ได้รายงานการแสดงตัว และแสดงผลงานในแต่ละวัน เพื่อนำไปสู่การจ่ายค่าตอบแทนเป็นรายวัน ด้านที่ 3 จัดทำระบบ AI ให้ทนายความใช้บริการแพลตฟอร์ม เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการประกอบวิชาชีพทนายความ ด้านสุดท้ายของการเริ่มงานใหม่นะคะ จัดทำระบบอีบุ๊กรวมกฎหมายแต่ละประเภทให้ทนายความมีสิทธิ์เข้าใช้ได้ฟรีค่ะ
เราร่วมกันวิวัฒน์วิชาชีพทนายความ
โปรดเลือกคณะ ดร.วิเชียร ชุบไธสง
ผู้สมัครนายกสภาทนายความเบอร์ 3
และผู้สมัครกรรมการสภาทนายความเบอร์ 25 ถึง 46 ค่ะ